เป็นจังไงเรื่องมาแดก
แย่งกันเข้าห้องน้ำ
ถ้าอยู่มีสองอัน
ใส่ผ้ากันแย่งน้ำ
แซ่บอยู่บ่วะ
ลองมือแล้ว
เข้ากันบ่ แต่กล่องน้ำได้แตกครับสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ปีใหม่ก็สิไปดงคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องพายเรือไปคือเก่าไปกับครูจอยอินดี้น้ำแล้วก็บ๊อบบี้น้ำไปสามคนกับหมาตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราไปกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง พายเรือไปเบิ่งบรรยากาศแคมๆทางน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สองเนาะพ่อแม่พี่น้องที่ ปีใหม่ครูจอยบ๊อบบี้สิอ่าไปดงเนาะ นี่ตอนนี้ครูจอยพายเรือไปสบายดีบ๊อบบี้
สวย
สบายดีครูจอยโอ้ยทางนะ <laughs> พายเรือเนาะทางนี้บ๊อบบี้กับซาน้ำเรือ
เจ้าหัว
เรือมันเรือปีใหม่มันหัวเด้ น้ำมื้อนี้น้ำก็บกเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าบกบ่หลายปานใดบกหน่อยหนึง อ่าบรรยากาศก็สิประมาณนี้เด้อทางทางหน้าน่ะก็เป็นหมู่บ้านปีใหม่เห็นบ่ เห็น ซิมบ้านปีใหม่ข้างหน้านั่น ก็ยังดีเนาะพ่อแม่พี่น้องที่มื้อนี้น้ำมันเริ่มบกลงแล้ว
ก็ได้กินข้างหน้า
ก็บ่ท่วม
ผ่านหน้า
ยังว่าผู้ใดสักเนี่ย
บ่ท่วมบ้านเฮา
เรื่อง ขั้นเขาบ่ได้เอาแต่ขนาดจะซื้อ
ตกใจ
บ่บีมบ่เพิ่นสิปาเสือแขนยาวได้นะบ่
แต่เนี่ยมันเปียกอยู่แบกน้องมันก็บ่ได้
ก็บ่เลิกบันไดแน่นอนนี่เห็นฮอดในปลายเขาเนาะเอามองมาใส่แทนนี่จังสิได้
เกี่ยงอีกละ
ใส่คุณเจ้าต้องซักมั้งค่ะ โอ้ก็บ่เลิกแค่
เกือบเพียงแล้ว
หันดี เกือบเพียงแอว
ปล่อยให้พี่
ตอนจำได้ว่าบางตอนน้ำท่วมบางปีนะฮะนะพวกเขาพายเรือตกอันนั้นนะเกิดจ่อย
เอาอย่างมันตกลงสิ
เขาอยากมันตกลงเซเขาพายงูขึ้นไปเทิงพูน
อีก้อยนะก็ต้องบอกนะ
เออ
น้ำมันแห้งเหรอ
พายงูคือนี่
มามันแห้งแห้งบ่ได้ตกไปโกแกกูกูผู้ใดบอกมันตกพูดโกแกกูรบไปนะ
พายงูไปเบื้องนั้นเด้อ เออ แล้วก็
ไปโกแกจับมาแกดึง
แล้วก็จ้องพายไปหากูแกแล้วก็จ้องไว้พายไปหากูแกแล้วก็จ้องไว้
จองไว้เศร้าเมื่อย
จะไปก็อีก็อีปีบางหันตะวันเนาะ
เออจองไว้เศร้าเมื่อยนะพี่น้อง
เออ
มันกระดบเนี่ยเนาะ
ต้มนะแกน้ำใบแห้งมันแห้ง
ล่มแล้วก็น้ำไหลแห้ง
อ้าวย่านได้
จนสั้นเนาะเกิดจ้อยเนาะ
สั้น
ก็ก็ย้อนมือมันบ่ดบก็ไปก็อีปีก้อยมาหน่อยยังเอาว่าซะเนาะ
ตอนน่ะเด้ว่าพาพายเรือไปเอาเพื่องอยู่หน้าอาหารเด้แม่นว่าพายไปสองคนค่ะไปจองกินมะขามอยู่เผื่อป้าเผื่อสิหอดหน้าเมื่อยขนาด
แล้วก็บัดเขาป้าผัดบ่เพาะมันบ่ได้แห้งเนาะน่ะเนาะมันค่ะกุกใหม่บ่
อืม เอาปลามันมันคากกใหม่เด้มันก็บ่ไหลแห้ง
บัดอันนี้ผัด บัด ออกมานอกผัดป้าน่ะ ป้าจน
น้ำไหลแห้ง
เอาซะ
มันถ่วมมันก็แก่แท้เดี๋ยวมันก็แก่ไร
แถวนี้มันก็แกบ่หลายมันรูปเบิดเนาะ
มันก็แก่พอโกกพี่น้อง มันดูเบิด
พอมันแห้งเนาะ
ก็แกแบบนี้ค่ะแบบรูปเบิด
เห็นแต่พงสูงสูง
เห็นแต่ต้นไหนมันสูงอันดี
เส้นต้นตัวนั้นเนาะเห็นอยู่หรอกค่ะ
ต้นไหนสูงอันดีก็เห็น
กระม่วนบ้านน้ำก็
มันตกกกบาก็พี่น้องลุ่มกกบาก็พี่น้อง
ผู้ลุ่มเบื้องลุ่มผู้
กกบาหน้าคือย่อง
ตกขี่พายเรือตกเลยกะอันนี้
อย่ามันตกเสะบ่ผม
ไอ้ไพ่ผัดสองอัน
อย่ามันตกแซ่ยันไหลไปเลย
ไอ้ไพ่สองอัน ก็สิยะ
เพราะอยากว่าแห้งซ้ำน้ำน้ำเซ่ผู้น้องเอ๋ยใจเนาะแห้งอันดีได้บ่
แห้งกลัวอยู่ไปเจ้าน้ำเสียมัน
รักอยู่ดอกว่า
แห้งกลัวบ่จ้ะ
มันหลวงเนี่ยมันก็เลยบ่แห้งมันแห้งแถวนี้มันสับ
เวลาเวลาเหือมันพัดตีเขากกไม้เห็นบ่หมุนหมุนเขากกไม้โดดตีเขากกไม้โดดมันแห้ง
ไปสิว่าคือ
มันขางกกไม้ค่ะมันแห้งไรแห้งในน้ำ
แต่ไม่ได้ไม่ได้สิเขาพวกใหม่บ่ตรงเขาเบื้องน้ำมันทางของเขาเบื้องเบื้องลุ่มมันมันทางเพื่อปีคือ
เบิก
ให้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 มันไหลเนาะเขาก็อยู่ลุ่มมันสิเนาะ
แล้วตอนนี้เฮาก็มาฮอดเถียงแล้วเถียงที่เฮาสิมาพักเนาะพ่อพี่น้องเถียงที่เฮาสิมาใส่ชีวิตในเถียงคนอื่นหนึ่งมื้อ
เลี้ยงกลางทะเลเนาะ
นี่ เถียงกลางทะเล <laughs> วับวับ จะพูดว่าบาเถียงตัวนี้มันมันมันมีประวัติ
ไปวัดน้ำสอนได้มา
<laughs> แล้วคิดคิดว่าจะสิบ่ฮู้เถียงตัวนี้มันมีประวัติเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือน้ำท่วมจักไหลมาแต่ไสก็เลยมาขังอยู่
ได้มาแต่นี่
อ๋อไหลมาแต่หันบ่ มันไหลมาเด้หมองเถียงเก่ามัน ไหลมามาขังอยู่วันนี้มาขังกกใหม่เห็นเด้ จักเถียงไผเฮาก็บ่ฮู้เนาะแต่ว่าเฮาสิมาใส่ชีวิตอยู่ในเถียงคนอื่นหนึ่งมื้อเพราะว่า เจ้าของเขาก็บ่ได้มาเนาะว่า
เลี้ยงมาอยู่บ่ได้เลย
แม่น เจ้าของเขาแบบบ่ได้เฮ็ดนาหั้นนะแบบว่า เขาก็เลยปาถิ่มไว้แต่ว่าเฮาก็สิมาแบบว่าเฮาแบบมาพักอยู่นี่เฮาก็เลยสิมาใส่ชีวิตอยู่เถียง อ่าคนอื่นหนึ่งมื้อเดี๋ยวเฮาเข้าไปข้างเทิงกันเลย พวกคันใดก็บ่มี แต่เขาก็บ่ได้บ้าหยังเนาะว่าเนาะคันเฮามาอยู่เถียงเขาเนาะ แบบว่าคันแบบเฮาหนี้น้ำท่วมอีหยังหั้นนะมาเขาก็แบบ
เลี้ยงกล้วยเข้าไปให้เลี้ยง
เขาก็ให้พักอยู่เถียงเขาบ้างแต่ปีกายหันตอนปีก่อนหันถ้าแบบเฮาขาดเดือยอิหยังเขาก็เอามาให้เนาะเนาะถ้าเฮามาพักอยู่เถียงเขา นี่แบบว่า เขามีน้ำใจหันนะ เพิ่นมีน้ำใจ ถ้าถ้าบ่ฆ่าต้นไม้ต้นนี้บ๊อบ
ไป
<laughs> จะคิดไรไปขังอยู่ใช่ถ้าบ่ฆ่าต้นไม้ใหญ่ต้นนี้
โอ้ย แต่อยู่หัวหน้าเหรอ
ยันอยู่พุ่นแหละไกลๆ
แล้วหน้าก็อยากอาจแหละ
มึงเดี๋ยวปีไปสิน้อง ย่างหอมๆเทียงเทียงเทียงกลางทะเลเนาะ มีแต่น้ำอ้อมๆอยู่ บรรยากาศดีบ่บ๊อบอยู่เทิง อ่าเถียงกันสิประมาณนี้ เดี๋ยวเราสิมาพักอยู่นี่กิน มานั่งกินสมอยู่นี่นี่
เรา
เสื้อเสื้อผ้าของบ๊อบบี้ได้เพิ่นมาตากไว้ บรรยากาศข้างเครื่องก็สิประมาณนี้ บรรยากาศดีนะบ๊อบ เที่ยงก็อ้อมด้วยอ่า
แปะ
แป้น
ดีแล้วเสียง เฮ็ดเพื่อนก็ได้
ชิลขนาดบ๊อบ
ทำเพื่อนเนาะ
ซ้ำเที่ยงตัวเอง
อืมนะ ได้เพื่อนทำนี่ก็พอได้
<laughs> พออยู่เนาะแบบว่าของเพื่อนหน่อยๆเนาะ
อืม
อ่า
แนบออกไปเนาะพี่น้องก็บรรยากาศดีดีโคตรดีเลยเนาะเพราะว่า มันก็เป็นตะม่วนแล้วก็โคตรดีเลยมีนะมันก็เที่ยงเขาก็อยู่กลางทะเลเนาะเขาก็เลย พอรู้สึกว่าโอ้
แนมออกไปมันเห็นวิวเนาะบ๊อบ
เห็นเห็นวิวนะโพเป็นตะม่วนนะพี่น้องอยากให้พี่น้องมามาเด่นน้ำนี่เนาะ
<laughs>
อยากให้ เอฟ ซี ผู้ใดอยากมามาเด้อสิพามาเด่นมาเที่ยวแถวน้ำมันนี่แหละมีอิหยังนายดวงนะ
สิพามาอ่าเดี่ยงเดี่ยง YouTube ก็จุงมุยอ่ะ
แม่เลี้ยงเลี้ยงควายกับงัวเนาะ
อ่า บรรยากาศดีขนาดเนาะ
พามาเด่นน้ำน้ำเดี๋ยวพาไปเที่ยวได้บ่
อืมพาเขาป่าเนาะแบบ
แม่นพาด้วย
เดี๋ยวออกไปข้างนอกบรรยากาศ มีมีอันไหนให้ให้ชมวิวนำ
มีกล้วยอีกกล้วยเขาท่านออกแดง
แนมไปกับมีน้ำข้างลุ่มน้ำ
อยากจะบ่ทัน
สบายเด้อเนาะจุงมุ้ย มาอยู่ผีสบายเด้อ
ไอ้เกี่ยว
เกี่ยวคู่จอยเราเก็บเอาเดี๋ยวจะเราเก็บเอาอยู่ในอันไหนได้แบบ
ในเทียงกัน
เดาว่าอยู่ไสอ่ะ
ในเทียง
เออ <laughs> เข้ามาหมู่บ้านเดี๋ยวบ่เห็นเนาะเนาะ
บ่อนได้ปะ
ฮอนอยู่ข้างนะข้างนะ ข้างมองงัวใหญ่
เขากับปะเอามาไว้แก้วหงายงัวควายเขาเนี่ย
แม่นป้าไปเกี่ยวเขาแล้วมั้ง
ปูนแก้วเขาจะได้เขียว
เอาค้อนพ้นมันกับเขานี่สินะ
โอ้ จะมันเขาสิขาดทางนี้
เกี่ยวมันหลายปีแล้วมั้งสงสัย แล้วเฮาก็สิมาต่อยบักสังไปกินกับอ่าแจ่วของเฮาที่เฮาเตรียมมาเนาะ เดี๋ยวให้บ๊อบบี้เพิ่นต่อยเอาก่อนต้นมักสัง
อ้าวคือมันงบเอาบ่เฮ้ย
งุมเอา ต้น
เออ ตกใส่ตัวเอง น่าตกบางอย่างนี่บ่เห็น
ข้างนี้มันอยู่ข้างนี้ เห็นนะบ่ อย่ามันตกใส่หัว
จืดได้ เออฉันมาเก่งนะพี่
พอเนาะ
พอแล้ว
เดี๋ยวเก็บมาก่อน ได้หน่วยว่าไปสั่นสิกิน
โอ้ยเห็นแต่มันบ่อิ่มหั่นติ
เบิดเอาบ่
อืม น้องเต้ไปเบิ่งมันเห็นก็เอา
ได้เป็นหอม ปะ
หมากเว้ยจอย พอบ่
แม่ไอ้น้อยพาไปกลัวเลยเนี่ย
เหี้ยอยู่ไสบ่
นั่นแหละให้มันได้เด้อสามหน่วยฮะ
มันก็คือเพลง
นับมาอีก บ่เห็นบ่
อืม
ตกลงว่าบ่เห็น
สร้างเลยเนาะกินบ่เบิดดอกสำ
อืม
บ่
เอา
เห็นมาบ่
เนี่ยใช่
เหี้ยอยู่คือจังเหี้ยอยู่แถวนี้แหละ ถ้าถ้า ถ้าบ่เห็นก็ว่าเห็นน่ะบ่เห็นหน่วยหนึง
นี่เหียจังหน่วยสามบ่
เหี้ยสามหน่วย
สามหน่วย
ก็สร้างเลยป้าพ่อปะเก็บผักกระแยงปะ
ไปเนี่ยถึงอะไร
ใช่
อืมผักกระแยง เก็บมาปลูกอยู่บ้านเฮาเนาะบอบเนาะเพราะมันหลายจังซี้
โอ๊ย ไปพอได้นะ
พ่อบ่
เพิ่งมี
ลายอยู่เด้อนี่หักหน้ามันลายมันก็เลยบ่อยากเห็นปานใดเนาะบอบเนาะ ผักกระแยง สหบ่เบิ่งแน่ <laughs> มันอยากสีอันนี้ดำๆอืมมันแซ่น้ำ
น้ำแสน
ลูกสาวเขาลูกเคยนะรับเลยกันนะ
และเวลาขึ้นเที่ยงแล้วเดี๋ยวเราสิขึ้นไปนั่งกินแจ่วเนาะพ่อแม่พี่น้อง กินแจ่วอยู่เทิงเที่ยง เกือบไล่ไปได้บ่
น้องเขาบอกขึ้นมา
กลางทะเลพุ่นเนาะ
<gasps> เที่ยงกลางทะเล อ่า
ว่าเดี๋ยวจะใช้บ่วงเปิดอันแต่
เคิมเคิมเปลือกเอาเพียใบสีดาเปลือก
บ่จักมักขามบ่จักมักสังเนาะหลายอย่าง
อย่ามาเฮียงมาสิดา
ว่ากินกับแจ่วพงเขาอยากไม่น่ากิน
โอ้ โอ้เจ้าไอ้
ก็ได้เอาสุดเลยเดี๋ยว
กินเห็นไหม ใครจะเจอเขาสิป่ะ
และตอนนี้บ๊อบบี้ทำการอ่า
ค่ะ
ผ่ามักสัง
อืม
ข้างในมันเป็นจังไดบอก
เป็นไง
เอาบ่วงขูดขูดเอาแจ่วใส่กระสูดไว้หน่อยแตก
อ่า บวยบาบวยดำได้แตกเนาะจ้ะ
กินข้าวมันแย่งไหนบ้างวะ
ได้
หรือว่า
ทางนี้คุณจอยอุ้ยคล้ายเจล
แจ่วกับสามสูตรแล้วว่าบีเห็ด
เจลอืม น้ำลายได้บ่พาพาใบพาใบพาใบแบบนั้นจังขูด
อืม
แม่นบ่
อื้อพาใบได้หลาย
เออแต่บ่ไหวเลยไฟฟ้าหน่วยหนึ่งมันก็ยากนะ
หืม
อืม
แต่บ่เคยจ่อย
ครับ แซ่บ
ประเทศนะมันจึงแข็ง
ใครตัวไหนตัวนี้ว่าตัวนี้
สูตรที่สอง
ที่สองแบบ
เออ
ตัวนี้เขาวางตักกระทงอ่ะ เอาตัวนี้จะง่าย
อืม
ตัวนี้หัวเบิร์ดเขากับผ้าตรงยางเลย
อืม เจอยจะกินอยู่มั้ง
อืมหมักสังงามขนาดเนาะ แต่ยังหน่อยไปลักเอาได้มาเฮ็ดดก
หลักอยู่หน้าเขาตัวอีกได้
แม่น <laughs> แต่จะคล้องหายที่จริงหาจะคล้องเข้าบ่ได้หายเนาะเอ้ยจ้อย
<laughs> เนี่ยจะเขาก็หาย เด็กน้อยอะไรบจาอีกอย่างเขาหาย
ตอนยังหน่อยนี่แบบบ่จักหยังย้านจังเขาหายลักเอา
อย่าหาย เนี่ยทอดไปหมด
พาให้มันเบิดบ่
โอ้ยแม่ กูพาพาเบิดกันเลยนะ อีบยังพาไหม
นี่เพื่อนพี่น้องแจ่ว แจ่วพงแจ่วกอยแล้วก็แจ่วเหนียวสามแจ่วด้วย
สามสูตร
แล้วก็มีมะขามแล้วก็มีผักขะแยง
อีกตัวประเดกว่าเบิ้
เก่งไหม ไปบ่อยากตีคนไหนก่อนนะ
ใส่ผักกะแยงนะมันจังแซ่บ
เอามั้ย
อืม
ไปนั่งเกลือเขา
นั่งตัวเขาตัวเขาเกี่ยวเลย
เออเขาเกลียวเขาเกลียว
เขา เขาเกี่ยววัง
น้ำมาถ่วมก่อน
<laughs> เขาเกี่ยวในหมู่บ้านเฮามีคนเกี่ยวเขาคนหนึ่งเนาะ น้ำก็มาท่วมก่อน อืม มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินสมเด้อ
นี่เราครั้งยังแสบ
แซ่บบ่
เกลียวประเดี๋ยว
หมักสังแข็งเลยข้างในมัน
บ่วงเอามาคันเดียวนะเฮ้ย อืม
ว้าว
ให้ได้นะตื่นเลย
อืมใช่อีบอส
แซ่บอันนี้เนี่ยขอใส่มึงเนี่ย
อืม
ส้มบ่
อืม สมกับเจียวหวานเนาะก็แซ่บ อืม
เป็นจังไรเนี่ยน้องหมูแดง
อย่างของน้ำก่อน
แย่งกันเข้าห้องน้ำ
ถ้าอยู่มีสองอัน
ใส่ผักกันแย่งน้ำ
แซ่บอยู่บ่วะ
ลองมือแล้ว อืมเฮ้ย
เข้ากันบ่ แต่กล่องน้ำได้แตก
เป็นตะเกาะมาได้กินนะเป็นตะเกาะ
อืมเสร็จแล้วเสร็จแล้วปี
ปิดกล่องก่อนมากินเพราะมันเจ็บ
กินโดดแด
อืมครับ
เจียวประเดกเกลือค่ะเกือบบ่
สิเนี่ยเสร็จเลย ฮะหัวเหีย สิได้เลย
อืม
อืม
ส้มบ่
แซ่บนะเนาะ
อืมเฮ้ย
เปิดแซ่บเพิ่ม มาจัง ฟัง
แซ่บขนาดนี้จะก็บ่คิดสิเอิ้นพ่อแม่พี่น้องกินนำ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยข้าแซ่บเด้อ
<laughs> บ่หยอกซื่อๆมักค้ำหน่อยกับมันน่ะมึงว่า
นี่ ก็พักนี้เนาะ
อืม
ไพ่นี่เนาะพากินตะกี้เนาะ
อืม
เลยจ้ะ
เป็นตาแซ่บขนาด
เดี๋ยวพี่น้องเด้อ
ฮะ ฮะ
ถ้าจะ
กินแจ่วแทนข้าว
เอาท่านกินกิน
ย่าน ย่าน
กัน
ท่านผู้ชมเบิ่งนี่ย่าน
น้ำได้ไหลบ่
ไปหาเห็ดกินนะ จะไปอ่ะ จะเอาเรื่องราว
เรียสอคือคนบ้านนะทางยาเนี่ยขอ
ว่าลองซิมแจ่วนะมึงว่าจบพง
แสบแสบเป็นเรียสอ แสบคู่สูตรนะยังสูตรมันนะคะ
นี่
อืม
สุดท้ายปะ
อย่าเตาข้ามมา
พี่ตามมาสิเบิดบ่เบิดกันอยู่นี่เนาะ
อยู่นี่เว้ยมึงก็เบิ้ลเลย หาบักคามมาอีก
ตัวมะขามเขาก็ปลูกไว้เนาะแต่ข้าวตะกี้เนาะเขาปลูกไว้เบิดแทน
บ่คือหลาย บ่หยอก
เดี๋ยวเขาก็มาปลูกไว้
นั่นเนาะผมว่าค่ากกเอื่นไปเยอะเนาะอย่างเนาะ
แม่นถ้าบ่ค่าต้นไม้ใหญ่นี่
ค่ากกหักมันไป
ถ้าบ่ค่าต้นไม้ใหญ่ต้นนี้
ไม่อิงกกหักไป
บริการเขา มันก็เลยค่าบริการไปบ่ได้ หมูสร้างก็แซ่บเนาะ
แค่นี้ อืม
เฮ็ดจังซี่ติ
เทียบแล้วที่ใครที่คล้ายขาด
อืม มันแซ่บเนาะ ก็บ่เฮ็ดแล้ว
มันเขากับแจ่วกับมันกับหมักเขากิน
ก็คิดอยู่เนาะ
เออสับเอือจอยตุก อืมเจ็บประเด็กเกือบเบิดเลย เจียวพงแล้วก็เจียวอันนี้เจียวอันนี้บ่มีถ้วยใส่เนาะเอาถ้วยมาสองใบ
เจียวเหนียว
เจียวเหนียว
บ่มี บ่
บ่ข่อยเห็นหน่อไม้ในก่อนน่ะได้ได้อยู่ข้างกบคามแต่ข่อยไปเอาพวกแกงแล้วก็เดียว
เนาะ เนี่ยจังว่าเนี่ยว่าจะเอามา
ข้าวคือบอกว่า
จะเห็นนะบ่กะจ้ะ
หมูเห็นดอกว่ายังกอนั้นกับกอหน้าเออทุ่มนะ พอดีพอแกงอีก
ไปเอาเนาะวันนั้นเนาะ
กินชมเดียวหักพอเนี่ยไปเอาหน่อไม้มาเฮ็ดหน่อไม้ดองเลย ก่อน
อืม
ก่อนออกก็มือเดียวนั่นหล่ะ
ไปเอาก็ไปเอา
มักสังเรือบักได้ได้หนึ่งมาคามเบิดได้
ทางบทันเดือเขาจะกินทันได้อิ่ม
ท่านได้อิ่มวะนี่ เครื่องแล้วบ่เครื่องท้องแล้วบ่วะ
กำลังกำลังสิ
กำลังสิเครื่องบ่หรือว่ากำลังสิเต็ม
บ่
หรือว่ากำลังสิท้อง
แบบ แบบแบบว่าเฮากินน่ะมันก็นั่งแบบกระจายกันซื่อๆนะ
<laughs> ถ้ามันอิ่มมันเป็นจังไดบ่
ถ้ามันอิ่มมันก็ <laughs> อิ่มมันก็นั่งกระจายกันซื่อๆ
โอ้ ยังยังหลายบ่มันจังสิอิ่ม
กูฟังก็ฟังเดี๋ยวกูว่าก่อนเลย
ยังไร
เอา บ่คันเบิดนี่อิ่มอยู่บ่บ่เต็มอยู่บ่ท้อง
ก็ดังครึ่ง
โอ้ เกินไป บรรยากาศดีเนาะ
เอาเจ้าก็กินไอ้เจ้าก็กินก็ครึ่ง
อยู่อยู่บ้องนี่บรรยากาศดีบางในตี้เที่ยงได้มามาขังอยู่ต้น มีวิวให้เบิ่งได้เดี๋ยวลงไปก็มีน้ำให้เบิ่งมีควายให้เบิ่ง